ต้อง ต้องปิดซะหน่อยครับ อี พี เก้า เมื่อวานเปิดเยอะไปแล้วครับ
เอ้ย
แฟนๆบอกว่าเปิดได้อีก
เปิดได้อีก
เอาอีก <laughs>
เอาจริงๆนะ แสดงว่า อี พี เก้า เมื่อวานต้องมีการเปิดกันจนแบบว่าสุดพลังเหมือนกัน ไม่งั้นแฟนคลับไม่ยิ้มกันขนาดนี้
เออแฟนบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วพอแล้วมันห่วงมัน
ครับ
มันห่วงเนาะมันบ่ได้เนาะ
ห่วง อ่ะ ถามหน่อยดีกว่าคือ
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่แบบซีรีส์แบบ on air ไปตอนนี้ก็คือถึง อี พี เก้า แล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
feedback ที่ได้กลับมาแฟนคลับเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ตอนนี้ยังรู้สึกดีใจอยู่เลยครับผมแบบว่าได้เห็นพี่ๆเขามีความสุขเวลาที่ได้รับชมรวมจนถึงมาแบบ
ครับผม
อี พี เมื่อวานที่พี่ๆเขาได้ดูแล้วเราได้เห็นกระแสตอบรับหรือในคอมเมนต์ใน Twitter เราได้เข้าไปอ่านแบบเนี้ยครับเรารู้สึกใจฟูแล้วก็ดีใจทุกครั้งเลยครับผมที่ได้เห็นพี่ๆให้กำลังใจและคอย
ครับ
support
เออ
น่ารักมากๆค่ะ
นี่เอาจริงๆนะพอได้เห็น feedback รู้สึกดีใจแล้ว แล้วตอนที่เห็นแฮชแท็กสะใภ้อ่อนสะอาดเนี่ย
คือ
รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมเป็นประธานของสะใภ้อ่อนศาสตร์เอง
เออ เอาเหรอ เป็นประธานเหรอ คิดว่าเป็นสะใภ้ไม่ใช่ไม่
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละเลยเออ
อ่ะโอเคมาแล้วทางฝั่งของเราล่ะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบว่าได้มีส่วนร่วมกับงาน Idol Fan Fest วันนี้เนาะใช่พวกเราก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งครั้งก่อนที่อยู่อยู่เนนมอ
ครับผม อ่าฮะ
ใช่วันนี้วันนี้ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่พี่ๆมาให้กำลังใจพวกเราแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
ครับผม
น่ารักมาก ๆ เลยและในวันนี้น้อง
อืม
ๆ เดี๋ยวก็จะลงไปเล่นเกมกับแฟน ๆด้วยนะคะเกมเกมที่จะลงไปเล่นนะคะ
ใช่
ก็คือ
คือ
เลเซอร์เกม
เลเซอร์เกมทางฝั่งนู้นด้านหลังเลยจะมีความเหนื่อยหน่อย
อ๋อเลเซอร์เกมครับ ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าพวกพวกเรายังไม่หมดโชว์แค่นี้นะครับ
จริงเหรอ
เอามีอีก
จริงพวกพวกเรายังมีพี่สกายกับน้องข้าวเจ้า
ยังมีอีก
อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นรอติดตามกัน
เพราะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
เราเรียกว่า อันนี้คืออีกหนึ่งคู่ใช่ไหมคะ
ใช่